สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวง คลิปแรนดอมคลิปนี้เราจะมาตรวจ พลังบารมี พลังบุญกุศล หนุนนำดวงชะตานะคะหลังจากที่ ท่านสมาชิกหลายคนหลายท่านได้ไปทำบุญนะคะร่วมบุญสร้างบุญสร้างกุศลที่วัดหรือว่าตามสะดวกนะคะของแต่ละคนแต่ละท่านเราจะมาตรวจผลบุญนะคะ ทั้งอดีตปัจจุบันและก็อนาคต จะส่งผลหนุนนำนะคะให้ตัวของเรา นะประสบความสำเร็จโชคดี โดดเด่นเรื่องอะไรหรือว่าพ้นภัยจากหมู่มารคนพาลได้หรือไม่นะคะ ขออนุญาตเทวดาประจำตัวนะคะสำหรับใครที่มาเจอคลิปแรนดอมคลิปนี้ ริบบ้าราศีตุลธาตุลม วีนัสราศีพฤษภ ราศีตุล สะเทินคนเกิดวันเสาร์ธาตุไฟ เอิร์ธธาตุดินพฤษภกันมังกร เจมินาราศีมิถุนธาตุลม สกอร์ปิโอราศีพิจิกธาตุน้ำ ซักเซเตเรียสราศีธนูชาวธาตุไฟ ปราเซส ราศีมีนธาตุน้ำตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณนะคะ มี3 7 8 16 9 19 12แล้วก็26นะคะ ก็ขอบคุณท่านสมาชิกทุกคนทุกท่านที่ติดตามรับฟังรับชมคลิปนะคะแล้วก็ท่านสมาชิกลูกดวงที่สมัครสนับสนุนช่องแล้วก็ยังมอบ Super Thanks ให้นะคะตั้ง300 บาทนะคะไม่เคยได้เยอะขนาดนี้นะคะเดี๋ยวจะทำคลิป ส่วนตัวให้ด้วยนะคะเพราะว่าเป็นวันนักขัตฤกษ์เนาะนะคะเราก็ต้องตรวจพลังบุญของเรา นะคะก่อนอื่นนะคะ ไพ่พรหมยานที่จับได้นะคะ พลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์นะคะอยากจะบอก ท่านสมาชิกที่มาเจอคลิปแรนดอมคลิปนี้นะคะว่า ท่านได้ไพ่เทพศุกร์ ไพ่เทพเสาร์ พระอัศรินทราหูนะคะ พระราหูแล้วก็พระแม่ธรณี ก็จะเป็นในเรื่องของ ความสำเร็จเกี่ยวกับโภคทรัพย์ความอุดมสมบูรณ์ นะคะในเรื่องของ การกินการอยู่รูปร่างหน้าตาความสวยความหล่อ นะคะจิตใจอัธยาศัยดีนะคะน่าดึงดูดเป็นที่สนใจต่อบุคคลรอบข้างและก็สังคม นะคะจึงมักที่จะได้รับการ อุปถัมภ์ค้ำชูนะคะหน้าที่การงานมีความมั่นคงมีผู้หลักผู้ใหญ่ นะเคารพ มี ผู้คนนับหน้าถือตานะคะชื่นชมยินดีสรรเสริญยกย่อง จิตใจ นะเข้มแข็งมีความสุขนะคะเป็นคนที่มีความอดทนนะคะแข็งแกร่ง ในเรื่องของรูปร่างหน้าตานะคะแล้วก็มีพลังงานของความสมบูรณ์พูนสุขร่าเริงแจ่มใสทั้งกายแล้วก็ใจ ชีวิตสำเร็จในเรื่องของการงานแล้วก็การเงินและความรัก คนโสดก็โดดเด่นนะคะ ต่อมาไพ่ เทพเสาร์นะคะก็จะเป็นในเรื่องของ ความทุกข์ระทมทรมานนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของความวิตกกังวลใจความเครียดคิดมากคิดเยอะนะคะ เคร่งขรึมสุขุมรอบคอบเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถ ที่จะเผชิญกับปัญหา อุปสรรคต่างๆได้ และมีจิตใจที่เข้มแข็งอดทนดุดันนะคะ ขี้โมโหด้วยนะคะก็เป็นคนที่เหมือนกับว่าเผชิญกับอุปสรรคปัญหาต่างๆนานาเข้ามาในชีวิต แล้วก็นำมาซึ่งความทุกข์ยากความลำบากอาจจะถูกคดโกงถูกเอารัดเอาเปรียบจากผู้อื่นนะคะในเรื่องของการงานแล้วก็การเงิน เกิดความทุกข์ยากความลำบากนะคะแต่ จะต้องเข้าใจถึงในเรื่องของการยอมรับนะสิ่งผิดพลาดที่มันเกิดขึ้นการถูกทรยศหักหลังนะคะ ก็ จะเข้าใจลึกซึ้งถึงสัจธรรมชีวิตของมนุษย์นะคะจิตใจจะเข้มแข็งมากขึ้นเป็นบททดสอบของชีวิต นะคะ ต่อมาไพ่พระอัศรินทราหู นะคะก็จะเป็นในเรื่องของ ตัวของท่านเอง นะอาจจะเจอ อุปสรรคปัญหานะคะการมัวเมาลุ่มหลงกับสิ่งชั่วร้ายอบายมุขทุกขลาภ การถูกคดโกงถูกเอารัดเอาเปรียบให้เกิดการเสื่อมเสียชื่อเสียงคดีความทะเลาะเบาะแว้งใส่ร้ายป้ายสี นะคะจนทำให้เกิดความเศร้าความทุกข์ทรมานนะคะก็ต้องทนอยู่กับความทุกข์นะคะเพื่อที่จะแสวงหาความสุข นะคะต้องรู้จักปล่อยวางรู้จักให้อภัย นะคะไม่ยึดติดยึดมั่นนะคะหรือว่า ไม่ นำตัวเองเนี่ยนะเข้าไปสู่เรื่องราวที่มันทุกข์ร้อนปัญหานะคะแข่งแย่งชิงดีชิงเด่น นะคะระมัดระวังในการลุ่มหลงมัวเมาเกี่ยวกับความรักด้วยนะคะการเงินหรือว่าการพนัน และไพ่ ราหูนะคะก็จะเป็นนะช่วงโอกาสของตัวท่านเนี่ยนะคะจะมีความหดหู่ความเสื่องซึมนะคะว้าเหวความทุกข์ทรมานจิตใจ แล้วก็พบเจอกับอุปสรรคนะที่มันหนัก นะเป็นวิกฤตในชีวิตค่อนข้างที่จะร้ายแรง ส่งผลทำให้นะเผชิญกับปัญหาความทุกข์ยากนานับประการนะคะลุ่มหลงมัวเมาไปกับสิ่งชั่วร้ายถูกใส่ร้ายป้ายสี วิตกกังวลทุกข์ทรมานใจนะคะหรือว่าตกเป็นเหยื่อ นะเป็นแพะรับบาปนะ ควรที่จะตัดสินใจนะคะในการคบค้าสมาคมเพื่อนฝูงสังคมการลงทุนการเงินและการงานนะคะอย่าลุ่มหลงมัวเมานะคะไปกับกิเลสตัณหาราคะความต้องการละโมบโลภมากและไพ่พระแม่ธรณี ออกมาบอกว่านะคะตัวของท่านเองเนี่ยเป็นคนที่ มีความ เรียกว่าจิตใจที่เมตตาปราณีต่อสิ่ง มีชีวิตบนโลกมนุษย์นะคะเป็นคนที่มีในเรื่องของ หากมีมารมาผจญนะคะ หรือว่าเจ้ากรรมนายเวรต่างๆนะก็จะเหมือนกับ ตัวของท่านเองจะได้รับการปกป้องคุ้มครองดูแลจากพระแม่ธรณีนะคะทำบุญกรวดน้ำลงน้ำลงดินนะคะพระแม่ธรณีพระแม่โพธิ์ศพด้วยนะคะ ก็จะเป็น ในการที่ ท่านจะช่วยขจัดปัดเป่าแก้ไขปัญหาต่างๆให้ นะคะทำให้เราจิตใจเข้มแข็งเด็ดเดี่ยวมีสติมีไหวพริบ นะคะมีในเรื่องของการที่ สามารถที่จะ เป็นนักสู้ ที่มีความสามารถนะฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาจิตใจเข้มแข็งมั่นคง นะคะทำธุรกิจการงานเผชิญกับอุปสรรคปัญหาต่างๆก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี นะจงเชื่อมั่นในตัวเองนะคะจงเชื่อมั่นในบุญกุศลที่ทำนะคะจะเป็นคนที่เรียกว่าขยันขันแข็งทำมาหากินนะคะได้รับการปกป้องคุ้มครองดูแลจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์นี่คือพลังงานของคุณ นะคะเดี๋ยวเรามาดูส่องกรรมกันก่อน วิบากกรรมใดนะคะยังพัวพันนะคะ ติดตาม ชีวิตของคุณอยู่นะคะแม้เราจะสร้างบุญกุศลเราอาจจะมีกรรมเก่า ก็ได้หรือว่ามีบุญเก่า ด้วยก็ได้นะคะขอดูวิบากกรรมบางสิ่งบางอย่าง ที่ยังนะคะยังไม่หลุดพ้นของคุณเมื่อครั้งในอดีตแล้วก็ปัจจุบันนะคะเป็นวิบากกรรมเรื่องอะไรส่องกรรมโดยใช้ไพ่แสงสุขนะคะ กรรมก็คือการกระทำนะคะการกระทำที่ไม่ ถูกศีลธรรมนั่นเองนะคะเราทำผิดศีลธรรม แต่เราอาจจะจำไม่ได้เดี๋ยวเรามาลื้อฟื้นกันนะคะขออนุญาตคุณครูบาอาจารย์สิงห์สิทธิ์เปิดกรรม กรรมเกี่ยวกับ ครอบครัวนะคะพ่อแม่ญาติพี่น้อง การดูแลความ สารทุกข์สุขดิบนะคะการกินอยู่ของคนในครอบครัวนะคะการมอบความสุข นะให้กับคนในครอบครัวนะการกตัญญูรู้คุณ นะคะ เป็นกรรมเกี่ยวกับการที่ดูแลเอาใจใส่คนในครอบครัวพ่อแม่ญาติพี่น้องนะคะและกรรมนะคะเป็นในเรื่องของการสร้างบุญสร้างกุศลนะคะกับคู่รักคนรัก นะคุณอาจจะมีในเรื่องของการสร้างบุญสร้างกุศลกับคู่รักคนรักไว้อยู่ นะคนโสดนะคาดหวังในเรื่องของคู่รักคนรักคู่รักคนรักรออยู่นะคะ หรือว่ายังมีบุญในเรื่องของการที่แบบ สร้างบุญสร้างกุศลนะคะก็จะทำให้ชีวิตรักนะสงบสุขนะคะ รักใคร่กลมกลืนสมานฉันท์กัน และกรรมเกี่ยวกับในเรื่องของ อาจจะมีคนมาตกหลุมรักนะคะมีคนมาชอบมาตกหลุมรักมายื่นดอกกุหลาบให้นะคะเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะมีคนรักมีคนเมตตามีคนสนับสนุนช่วยเหลือ และกรรมเกี่ยวกับนะคะได้รับ การชี้แนะช่องทางแนวทางโอกาสดีๆความสำเร็จในอนาคตข้างหน้ามีครูบาอาจารย์หรือว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยชี้แนะช่องทางแนวทางการทำมาหากินนะคะ ไพ่ใบแดงไพ่เตือน ตัวของคุณอาจจะทำผิดกฎกติกาบางสิ่งบางอย่างนะคะทำผิดศีลนะคะเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็เหมือนกับว่าหยุดก่อนนะคะหรือว่าออกไปก่อนหรือว่ายุติพฤติกรรมตรงนี้ก่อนเพื่อไปเสริมสร้างบุญบารมีแล้วสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ จิตใจของคุณเป็นคนที่รักครอบครัว มีความรักมีความเมตตาต่อครอบครัวจึงนะคะจะต้องเป็นคนที่อุปถัมภ์ค้ำชูดูแลคนในครอบครัวพ่อแม่ญาติพี่น้องลูกบริวารนะคะ แล้วก็มีในเรื่องของบุญกุศลเกี่ยวกับการทำบุญกับคู่รักคนรักการขอพรนะคะกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เจอคู่รักคนรักสำหรับคนโสดนะคะ แล้วก็ เป็นในเรื่องของการที่จะได้รับความรักนะมีคนมาหยิบยื่นมอบความรักหรือว่าช่วยเหลือสนับสนุนนะคะแล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์นะคะชี้แนะช่องทางแนวทางการทำมาหากินนะคะ ให้สู่เส้นทางของคุณประสบความสำเร็จ ไพ่ใบแดงออกมาเตือนบอกว่านะคะหยุดในเรื่องของวิบากกรรมบางสิ่งบางอย่างคุณทำผิดกฎกติกา นะคะให้ปล่อยวางให้อโหสิกรรมแล้วทุกสิ่งทุกอย่างนะคะจะสำเร็จสมดั่งใจปรารถนานะคะติดนิดเดียวเองเนาะนะคะไปทำกรรม นะอะไรไว้นะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะไพ่ ตรวจสอบพลังงานนะคะตัวของคุณเนี่ย เป็นคนอย่างไรณตอนนี้เวลานี้ ทำอะไรอยู่ พลังงานรวมนะคะ พลังงานของคุณตัวของคุณนะคะ Queen of Pentacles ราชินีถือเหรียญ และ Two of Pentacles นะคะ 2 เหรียญ The Devil 10 ดาบ 10 เหรียญ 7 เหรียญ Page of Swords เด็กถือดาบ The Fool Ace of Wands 1 คทา และไพ่ The World นะคะ ก็พลังงานของ Queen of Pentacles เนี่ยนะคะ เป็นพลังงานของผู้หญิงนะคะที่โดดเด่นนะคะ หรือว่าผู้ชายก็ได้ ที่มีความมั่นคงทางด้านจิตใจนะคะมีวุฒิภาวะ มีสติปัญญานะ เป็นคนจิตใจดี มีเมตตา แล้วก็เป็นคนที่ชอบทำบุญสร้างบุญสร้างกุศล เป็นคนที่หาเงินเก่งนะ เป็นสาวสังคม เป็นคนที่แต่งตัวดูดี มีภูมิฐานนะคะ มีอาชีพการงานที่สามารถที่จะเหมือนกับว่าต่อยอดธุรกิจการงานการเงินลงทุนนะคะ หาเงินคล่อง ดูแลตัวเองได้เป็นอย่างดี มีจิตที่เมตตา มีจิตใจที่มั่นคงนะคะ เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ และไพ่2เหรียญนะคะ เป็นพลังงานของคนที่เรียกว่ามีในเรื่องของการปรับเปลี่ยน balance สมดุลของชีวิตนะคะ แม้จะประสบพบเจอปัญหาในเรื่องของการเงินก็ยังเป็นคนที่คิดอ่านนะมีไหวพริบปฏิภาณในการที่จะมองหาช่องทางโอกาสในการทำมาหากิน ร่ำรวยประสบความสำเร็จได้2เหรียญอะทำมาหากินเก่งหาเงินคล่องนะมีการจับจ่ายใช้สอยการเงินคล่องมือนะคะแล้วก็เป็นคนปรับเปลี่ยนทัศนคตินิสัยความคิดนะคะ เข้ากับผู้อื่นได้เป็นอย่างดีหรือว่าเข้ากับสถานการณ์เหตุการณ์ยุคทันยุคทันสมัยนะคะ ฉลาด แล้วก็ไพ่ The Devil เป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆนะเสน่ห์ต่อเพศตรงข้าม มีผู้คนรักใคร่สรรเสริญยกย่อง รวมทั้งนะคะอาจจะมีโอกาสที่จะไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับคนที่เขาแต่งงานหรือว่ามีครอบครัวเขามาหลงรักมาหลงชอบมาชื่นชมในความรู้ความสามารถของเรา หรือแม้กระทั่งนะคะ ด้วยความโดดเด่นของเราเนี่ยอาจจะมีคนที่อิจฉาเราไม่ชอบเราด้วยก็ได้นะมีอคติต่อเราในเรื่องของการที่แบบเราเป็นคนเก่ง เราเป็นคนหาเงินเก่งหาเงินคล่อง ก็อาจจะมีคนคิดไม่ดีกับเราด้วยก็ได้ หรือว่ามีคนนะคิดอยากจะทำร้ายเรา ทำของสาปแช่งเล่นของทำคุณไสยใส่เรานะคะและนะคะคุณอาจจะเป็นคนที่แบบ10ดาบคือมีประสบการณ์ชีวิต นะคะที่มันยอดแย่นะคะมีในเรื่องของปัญหาชีวิตปัญหาความรักที่ไม่สมหวังปัญหาครอบครัวแตกแยกแตกร้าวปัญหาการงานบุคคลรอบข้างสังคมรอบข้างเพื่อนทรยศหักหลังใส่ร้ายป้ายสีนินทาไม่ชื่นชมไม่ยินดีนะคะแล้วก็คิดกลั่นแกล้งนะคะคิดอยากจะทำร้ายนะคะอยากจะทำลายให้ชีวิตของคุณนะคะอับจนล่มจมนะคะมีพลังงานของคนที่เจอเหตุการณ์ร้ายๆเข้ามาในชีวิตมากมาย นะคะมีประสบการณ์ชีวิตมาก และ10เหรียญนะคะเมื่อผ่านพ้นวิกฤตปัญหาชีวิตไปได้ทุกสิ่งทุกอย่างนะสิ่งที่คุณสรรสร้างมาเนี่ยด้วยนะ ความรู้ความสามารถความเก่งความฉลาดนะของคุณ ทำให้คุณเป็นคนที่มีความรักนะที่ดีต่อคนในครอบครัวนะคะเป็นคนที่มีความกตัญญูรู้คุณเป็นคนที่ทำธุรกิจการงานอะไรแล้วประสบความสำเร็จนะคะแล้วก็ทำให้ครอบครัวอยู่ดีมีความสุขนะคะร่ำรวยนะคะมีเงินมีทองมีกินมีใช้ นะคะแล้วก็7เหรียญเป็นพลังงานของคนที่เหมือนกับว่าอาจจะมีการลงทุนทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะเพื่อที่จะหวังในเรื่องผลกำไรในอนาคตข้างหน้า ตัวของคุณนะคะมีการเชื่อมั่นนะมีพลังงานของความเชื่อมั่นยึดมั่นในความถูกต้องในความดีงามซื่อสัตย์ซื่อตรงและก็จริงใจกล้าพูดกล้าทำกล้าคิดกล้าแสดงออกเชื่อมั่นในคุณงามความดีจิตใจของตัวเองนะคะค่อนข้างที่จะดื้อนะคะเชื่อมั่นในความคิดของตัวเองนะคะยึดหลักความคิดของตัวเองเป็นใหญ่นะคะแล้วก็เดอะฟูลเป็นคนที่ นะคะรักอิสระเสรีนะคะเป็นคนที่ชอบร้องรำทำเพลงสนุกสนานร่าเริงไปไหนทำอะไรคนเดียวนะคะแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเหมือนกับ เรียกว่าใช้ชีวิตค่อนข้างที่จะอิสระหรือว่าทำอาชีพอิสระนะคะไม่สนใจใครแม้จะมีพลังงานของคนที่คิดร้ายทำไม่ดีกับคุณแต่คุณก็ยังสามารถที่จะมีความสุขนะประสบความสำเร็จได้ นะ10ดาบตรงเนี้ยคุณไม่ว่าคุณจะเจอสถานการณ์เหตุการณ์เรื่องราวความทุกข์ความลำบากนะมามากมายแค่ไหนก็ตามคุณสามารถลุกขึ้นมาเริ่มต้นนะสู้ใหม่ นะเป็นคนที่เหมือนกับว่าฝ่าฟันอุปสรรคปัญหามามากมายนะแต่ก็เคยเรียกว่าเป็นแมวเก้าชีวิตเลยแหละนะคะเรียกว่าใครทำอะไรไม่ได้เลยนะคะ ฆ่าไม่ตุยเลยทีเดียวนะคะเริ่มต้นใหม่ได้เสมอและยังมีโอกาสประสบความสำเร็จ The World นะเป็นคนเข้าใจยุคเข้าใจสมัยทันเหตุการณ์ทันสถานการณ์นะทำงานเกี่ยวกับโซเชียลออนไลน์หรือว่ามีชื่อเสียงโด่งดังนะคะผู้คนรู้จักผ่านช่องทางโซเชียลออนไลน์ประสบความสำเร็จในอาชีพการงาน ค่อนข้างที่จะทำให้ชีวิตของคุณไม่ได้ยึดติดนะคะอยู่กับ สิ่งต่างๆนะคะความทุกข์ใดๆไม่สามารถที่จะทำให้ตัวของคุณเนี่ยย่อท้อต่ออุปสรรคปัญหาได้นะคะมาเดี๋ยวเรามาดูกันว่า บุญบารมีของคุณหนุนนำดวงชะตาชีวิตของคุณเนี่ย เป็นเรื่องอะไรนะคะ บุญบารมีหนุนนำดวงชะตาชีวิตของคุณเป็นเรื่องอะไร เรื่องที่หนึ่งนะคะเรื่องที่คุณเคย เรียกว่าเหน็ดเหนื่อยพยายามเลยนะใช้กำลังใช้แรงกายแรงใจความรู้ความสามารถ พยายามที่อยากจะประสบความสำเร็จนะคะมีชื่อเสียงนะคะอยากจะเด่นอยากจะดังอยากจะร่ำอยากจะรวยเนี่ยนะคะเรื่องที่พยายามอยู่ นะคะก็จะ เหมือนกับว่าอาจจะเป็นเรื่องของ10 ดาบตรงนี้นะคะการหลุดพ้นออกจากความทุกข์ก็ได้เช่นกันนะคะปัญหาความทุกข์ นะคะแรงกดดันต่างๆเจ้ากรรมนายเวรหรือว่า สิ่งที่คุณคาดหวังเมื่อครั้งในอดีตเนี่ยนะคะมันยังไม่ถูกแก้ไขนะคะอาจจะเป็นปัญหาการเงินปัญหาการงานปัญหาความรักต่อจากนี้เป็นต้นไปคุณจะได้รับ นะคะ สิ่งดีๆคุณจะหลุดพ้นแล้วนะคะคุณจะสามารถที่จะเรียกว่าหลุดพ้นกับอุปสรรคปัญหานะให้มุ่งมั่นให้ตั้งใจให้เพียรพยายามให้อดทนนะคะ ในสิ่งที่คุณคาดหวัง ไว้นะคะไพ่ออกมาบอกว่าบุญกุศลจะหนุนนำดวงชะตาชีวิตของคุณแน่นอนคุณสร้างบุญสร้างกุศลคุณแบ่งปันช่วยเหลือผู้อื่นคุณมีน้ำจิตน้ำใจนะคะทำดี ฉะนั้นสิ่งที่คุณต้องการนะคะความรู้ความสามารถของคุณนะที่มีอยู่ในตัวเนี่ยจะทำให้ตัวของคุณประสบความสำเร็จคุณมีพลังงานของความเป็นผู้กล้า นะคะมีความรู้มีความสามารถเฉลียวฉลาดนะคะสิ่งที่คุณเครียดสิ่งที่คุณวิตกกังวลใจ นะคะปัญหาต่างๆนะคะขอให้คุณเหมือนกับเรียกว่าต่อจากนี้เป็นต้นไปนะคะคุณจะไม่ทำอะไรคุณจะไม่ต้องทำอะไรเลยคุณนอนอยู่เฉยๆเนี่ยนะคะสิ่งดีๆมันก็จะมาหาคุณเองไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคาดหวังเกี่ยวกับคนรักคู่รัก นะคะเขาจะกลับมาหรือว่าคนที่ ตัวของคุณเนี่ยรอคอยนะคะความสุขความสำเร็จนะคะเงินทอง ผู้คนสนับสนุนยกย่องชื่นชมคุณนะคะช่วยเหลือคุณ ให้คุณประสบความสำเร็จมีความสุขนะคะอย่างที่คุณตั้งใจหวังไว้นี่คือนะพลังบุญกุศลนะคะคุณจะได้รับสิ่งดีๆความสำเร็จนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรแนะนำอะไร สี่เหรียญนะคะ จงเชื่อมั่นนะคะในความรู้ในความสามารถในสิ่งที่คุณทำรักตัวเองนะแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างคุ้มค่านะคะแล้วก็มองไปที่อนาคตข้างหน้า แม้ว่าคุณจะเจอนะพลังงานของคนที่คิดร้ายทำไม่ดีกับคุณ7ดาบเนี่ยผู้คนเหล่านี้คนที่คิดไม่ดีกับคุณไม่ว่าจะเป็นเพื่อนสังคมนะคะจะสนิทหรือว่าไม่สนิทหากใครที่คิดร้ายอยากจะทำลายคุณพวกเขาจะพ่ายแพ้ ในเรื่องของวิบากกรรมชะตากรรมนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะลงโทษเขา5ดาบนะคะโดยที่ตัวของคุณเนี่ย จะมีชีวิตที่มีความสุขเขาจะได้รับความทุกข์ทรมานทุกอกทุกใจชีวิตของคุณจะประสบความสำเร็จได้รับสิ่งดีๆนะคะในอาชีพการงานพวกเขานะคะจะไปจากชีวิตของคุณหรือว่าออกไปจากชีวิตของคุณโดยที่คุณไม่ต้องเหนื่อย นะคะไม่ต้องขับไล่สายส่งเลยเขาจะไปเองเพราะว่าเขาเห็นว่าชีวิตของคุณเนี่ยนะคะประสบความสำเร็จนะเกิดความอิจฉาเกิดความไม่ชอบหรือว่าไม่สามารถที่จะแข่งขันกับคุณได้นะพวกเขาจะไปจากชีวิตของคุณเองชีวิตของคุณจะมีแต่นะคะเรียกได้ว่าหมดเวรหมดกรรมนะคะชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นมีโอกาสดีๆขึ้นนะคะ ประสบความสำเร็จมากขึ้นเห็นไหมเจ้ากรรมนายเวรเดินหนีคุณไปเองโดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรเลยเพราะว่าเขาเจอวิบากกรรมปัญหาชีวิตนะทำให้เหมือนตัวของเขาต้องไปโฟกัสชีวิตของตัวเอง นะคะนี่คือพลังงานของบุญบารมีที่คุณทำนะคุณไม่ต้องทำอะไรคุณไม่ต้องเหนื่อยคุณไม่ต้องลำบากกับการที่แบบจะต้องมานั่งเครียดกับปัญหาของเจ้ากรรมนายเวรหรือว่าผู้คนที่คิดร้ายทำไม่ดีกับคุณเขาจะได้รับผลกรรมชะตากรรมชีวิตนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะลงโทษพวกเขาแน่นอนนะคะใช้ชีวิตให้มีความสุขแล้วก็โฟกัสในสิ่งที่มันสำคัญกับชีวิตของคุณนะคะขอบคุณทุกการติดตามค่ะ